ค่ะตอนนี้กำลังติดตั้งนะคะ เครื่อง ที่ ยี่สิบสอง นะคะของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี ของเรานะคะ ตอนนี้ เครื่องที่ ยี่สิบสาม ก็ไปแล้วนะคะที่ชุมพรนะคะ กำลังกำลังอยู่ในระหว่าง การติดตั้งดำเนินการติดตั้งนะเพราะว่าน้องกำลังเอาน้ำไปรดสวนทุเรียนอยู่เนาะพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะส่งภาพมาให้พวกเรานะคะตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน เอื้ออาทรเคหะหนึ่งนะคะ เอ่อเข้ามาหลงทางหมดเลยนะคะน้าออนก็หลงนะนะแล้วก็อาจารย์ตุลก็เข้ามาถูกแล้วนะแต่แต่เข้ามาไม่ถึงนะมาไม่ถึงไม่ถึงสุดซอยนะคะไอ้ส่วนส่วนเรานี่เราเลยนะคะนุ่นมาแล้ว ตอนนี้ อ่าตอนนี้อาจารย์อาจารย์ตุ้นนะคะมาถึงแล้วนะคะ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะนั่นไงนะสาวร้อยกว่าโลนะ
ค่ะ
สวยเลยนะ
โอ้กว้างเลยบัดนี้
อ่าแต่ก่อนนี่ตัวตันเต็มโรงแรมเลยนะแต่ตอนนี้ตัวนิดเดียวนะ เหลือนิดเดียวค่ะเด็กๆเห็นไหมมีกำลังใจเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้สวัสดีค่ะ เออ
อันนี้เขาบอกว่าน้องอองบอกว่า
มาแต่นาเยียบ่
อ่า น้องอองบอกว่าเห็นพี่พี่จะพี่ประจำเอ้นั่นน้องน้องอองคือคนนั้นนะอ่า
เออ
นั่นแหละ นี่ก็
ขนม ขนมเล็กน้อยหลังบ้าน มันเฮ็ดมันเลยเอามาให้ซิมอาซิมให้เขาแหน่ ขนมเอียงก็อันไข่หุงไข่หยังน่ะ
เลอ เออเอา
เออเล็กน้อยมันหัดเฮ็ด
อยู่ดีๆ <laughs> กำลังถ่ายคลิปมาซิม
ข่อยละเอ๊ะหยังวะ คือจังมาถืออยู่เนี่ยข่อยไปกลับรถอยู่ตรงหันน่ะ
<laughs> มาละ เห็นไหม เห็นไหมมาไม่ถูกนะฮะเออ
เออ เอ๊ะมันบ่แม่นนี่ว่าว่าซั่น
เออ เออ
แต่แต่เมื่อกี้นี่เฮ้ยมันเหมือนบังตาเด้
เออ น่ะเหมือนบังตาเห็นไหม
เหมือนบังตาเด้ข่อยก็ว่าข่อยมาสุดตรงนี้เด้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ข่อยไปบ่ได้ข่อยก็เลยเลี้ยวกลับเพราะว่าเอ๊ะแล้วบ้านไอ้ไอ้บ้านอันไหนวะ ข่อยก็เห็นบ้านหลังนั้นข่อยก็ไปเบิ่งเขาอยู่เขาเขาก็มีคนหยังรถรถหยังกับแบบลักษณะเดียวกันเลยตรงหันน่ะเอ๊ะมันบ่แม่นนี่หว่าเฮาว่า
เขาบังตา
ข่อยก็เลยโทรข่อยว่าเขาบังตา
เราเพิ่งพูดเสร็จนะเมื่อกี้เนาะบอกสงสัยอะไรบังหรือเปล่าเงี้ยแล้วก็มาพูดบังเหมือนกันอีกนะเออนะคะก็ด้วยความยินดีเนาะ วันนี้เขา วันนี้เขาแต่งตัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็
ข่อยใส่จังสีอยู่บ้านข่อยก็เลยเอานี่มาคุ้มบ่ข่อยมาข่อยฮ้อนข่อยก็เลยเอานี่มาคุ้มพวกนี้ไปกินข้าวนำ ก็เลยฮ้อนก็เลยว่าเอ้ย
ว่า เออนี่แหละ
มันบ่เรียบร้อยก็เลยเอาเสื้อนี่มาคลุม
เออ
เออเว้ยเออได้ที่ได้ที่ติดดีพอดีเนาะ
สวยเนาะสวยเนาะ เออได้ได้ที่ดีเลยนะ
อืม
นี่แหละ
ถ่ายวิดีโอบ่เออถ่ายไปให้เพื่อนเบิ่งในที่ล่ะอันคนสวยเมืองดูไบเลย
อืมถ่าย <laughs> นี่แหละกำลังถ่ายอยู่นี่แหละ
ข้อยถามเพิ่นอยู่ข้อยว่าแม่ก็สิออกไปอยู่แม่สิไปเบิ่งนำอยู่ บ่ได้อ่านบ่เห็นอ่านไลน์
โอ้เขาไม่ค่อยอ่านหรอกนานๆเขาจะอ่านทีนึง
เวลาเขาเขาเฮ็ดงาน
เพิ่นออกข้างนอกเพิ่นว่าบ่มีไวไฟ เพิ่นว่าซั่น
อ๋อแม่นบ่
เพราะว่าเพราะว่า ไวไฟ บ่ค่อยมี อันนี้ไม่อยากให้ทางนู้นกินเลยกลัวเขาอ้วน
เอาให้เด็กน้อยนั่นกิน
กลัวเขาอ้วน
บ่ มันหาเทศ
<laughs> บอก
มันหาเทศลูกไอ้ไอ้
ลองชิม
อันนั้นน่ะ
แม่ลองชิมให้เขาหน่อย
ลูกหลังบ้าน
เออขนมอะไรนะไข่หงส์ลองลองกินไข่เต่า
ไข่เต่าแต่เด็กหน่อย
ไข่เต่าเออไข่เต่า
ไข่หงส์เออคนละเม็ดสองเม็ดลองกินดูลองลองกินดู
แซ่บเม็ดเดียวบ่อ้วนดอกเอามาเบิ่งข่อยซิมอีกล่ะ
เออมันจะ บ่อ้วนเออคอยซิมผลย่านอ้วนย่านอ้วน
อ่าย่านอ้วนย่านอ้วน
เออกว้างเลยเนาะทีนี้เนาะ
ค่ะตีตีแล้วมันโล่งเลยนะคะ
เออ
ก็ วันนี้เราดีใจเนาะจะมีค่ะจะมีเอ่อเอ่อผู้มาแสดงความยินดีเยอะแยะเลยนะคะ
บ่บ่อึดอัดเนาะ
ก็นี่ด้วยนี่อีกคนหนึ่งนี่คนขับนี่ไม่มีคนนี้นี่มาไม่ถึงนะนี่นะ
ฉากตรงนี้
เอ่อลูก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 อีกคนโทรตามแล้วใช่ไหม
มวยแอม
ใช่ไหมบอกว่าอยู่ไหนจะกลับเมื่อไหร่อะที่บอกว่าเมื่อกี้
โอ้ป้าครับป้า
อ๋อป้าอ่ะคุณป้าโทรตามแล้วนะคะ
ป้าใหญ่ป้าใหญ่
เออป้าใหญ่บอกว่าแล้วยังโอ้คงสิข้ามบุระว่าสันว่าน้องบอกนะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะได้ดื่มน้ำมินิติกเนาะเออน้องออนบอกว่าให้เอาถังมาด้วยเอามาอยู่ใช่ไหมคะเออเยี่ยมดีมากเลยเนี่ยขวดพวกนี้ถ้าเป็นไปได้บรรจุเอาให้หมดเลยด้วยเนี่ยกลับเลย เนี่ยพี่ตุลพี่ตุลหนูบอกว่าให้เอาขวดเอาน้ำกลับไปบ้านให้หมดเลยอืม เออเขาก็เอามากันนะ
เออ
ถัง
กรอกกรอกไป
ถังแล้วก็เออกรอกใส่ขวดใส่ถังอะไรไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
กรอกใส่ขวดไปเลย เอาน้ำใส่กรอกไปกิน
ดีใจดีใจ อันนี้ค่ะเป็นจุดติดตั้งที่เอื้ออาทรพี่ตุลหนูเลยทาง หนูหนู <laughs> หนูจำไม่ได้ว่าหนึ่งหรือสอง <laughs> แจ๊มันขับรถเร็วน้องอองเขาตามไงขับเหยียบไม่ได้ดูฟ้าดูหมอกเลยหันไปดูชุมชนหนึ่งโทรถามไอ้อองไอ้อองหนูกับบลูคือกันว่ามันอันใดมันหนึ่งมันสองมาสันว่าโอ๊
ไม่ ฉันก็ไม่รู้นะว่าหนึ่งว่าสองฉันจับไอ้ไอ้บริษัทของซ้อเริงจิต
ย เออนีโน่ใช่ไหม
ฉันรู้ว่าเออถ้าถึงซ้อเริงจิตแล้วฉันต้องเลี้ยว
เผอิญหนูลืมตาเออมันยังไม่ทันไรแจ๊ดอยู่ห้องน้ำตรงปตทนี่เขาโทรตาม
อืม
หนูยังไม่ทันจะทำอะไรกับมือถือเลยหันไปอีกที <laughs> มันไม่ได้ดูจุดสังเกตนะนะว่าหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถามน้องน้องก็ไม่รู้หนูก็เลยได้ไปวิ่งอยู่เถินกลับมาใหม่
ฝนดีบ่บ้านเฮา
ตกสองเทื่อจ้ะ
ตกสองเทื่อ
ค่ะนี้จากนาเยียนะพี่น้องจากนาเยียเนาะค่ะ
คือกันเลยเนาะ สองเทื่อนี่เทื่อที่สองนี่บาง
ดีใจ
มือสองมือนี่มันบอก โอ้ยนั่นแหละที่ออกมา เออจิ๋ว
ฮะ
อันมือนั่นเฮาออกมาน่ะเฮาเกือบตายเนาะ
อันใด
น้ำมันท่วม
เออเป็นไรจ๊ะ
ท่วมล้อเลยเด้
เห็นเห็นเห็นเขาลงเฟซบุ๊กโอ้
มาเรียบร้อยครับ
ท่วม
ย
หืม
ล้ออุตส่าห์หนีหนีแห้งโดน แห้งเจอสร้อยเนาะสร้อยมันต่ำอุ้ยท่วม สำลักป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 ้าปิดแห ยัน ยันมันหนอก คันคันดับแล้วเรียบร้อยเลย ก็เลยว่าอุ้ยจิ๋วว่าซั่นไปก็เพิ่นนี่แหละพากันไปเบิ่งสุดขากลับฝนตกบัดนี้ โอ้ย
เสร็จยัง
ไหนครับเรายังไม่ได้ลองน้ำครับ
อ่ะลองดูสิ
เดี๋ยวกำลังเก็บอุปกรณ์ก่อน
อืม
เขางามบ่ปีนี้
ก็พอได้อยู่จ้า
แม่นบ่จ้า เขาเฮ็ดข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
เขาขึ้นข้าวเจ้าขึ้นข้าวเหนียว
อ๋อทั้งสองข้าว
ข้าวเจ้าก็สิเฮ็ดไปขายแน่ข้าวเหนียวก็เฮ็ดกิน
เออ ใช้เรามาจัดร้านให้เพิ่น ใช้มาจัดร้าน
มันก็จัดไว้จังซี่ล่ะ ก็มาจัดเพิ่นก็มากวาดให้
โอ้บ่
มันก็เฮ็ดไว้จังซี่แหละนี่
เออ เอาเพิ่นคือจังว่าเพิ่นมาเทื่อหนึ่งล่ะ
จ้า นี่แหละมาจัดของเพิ่น
โอ้บ่ ว่ามาอันมาอิหยังก็สิมาต่อวีซ่า
จ้า
สิไปอังกฤษว่าซั่นเลยบ่ได้ไป
ตรงนี้จะอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรงตรงด้านนี้จะเป็น
เป็นหยังคือบ่ไป
ห้องน้ำเนาะทางขวามือของเราจะเป็นห้องน้ำนะคะ
เพิ่นมาใหม่ๆคือบ่ไป
อันนี้เป็นในบริเวณบ้านซึ่งเป็นกระจกแล้วก็มีประตู
เดี๋ยวแต่มา
เปิดเข้าเปิดออกได้นะคะสองที่ นะคะ ตรงนู้นเห็นไหมห้องน้ำนะคะ นะคะ ตอนนี้แจ๊คกำลังเก็บของละ เก็บของแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ทดสอบน้ำนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะถ่ายรูปนะร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ หลังจาก ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ตุลก็มา พอดีเลยนะคะ
บอก พี่ก๊อฟบอก
จ้า
อ๋อ ได้ไปไกลเลยบ่ม่วน หาเวลาเนาะ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเล่นนำนำ แต่ว่าเพิ่นนี่หน้าคือกันเนาะกับเฮาเนาะ เป็นเอื้อยใหญ่บ่
จ้าไม่เลยใหญ่
เออเอื้อยใหญ่บ้าน
เออใหญ่
จักคน
แต่ว่าอ้ายก็มีอีกอยู่
จักจักคนทั้งเบิด
เก่า
โอ้ ครอบครัวใหญ่
แต่ว่าตายไปเหลืออยู่เจ็ด
อ๋อ อันแล้วแล้วเราผู้อยู่กรุงเทพอะคนที่อะไรเนี่ย คือหยังลืม
คนที่สี่ ข้ามกอ
เออ แล้วแล้วเป็นตอนนั้นเราเป็นแฟนในเฟซบัดนี้อาจารย์เศร้าเศร้าเล่นเฟซเพราะว่าถือคนแหก ก็เลยเศร้าเล่นเฟซก็เลยมาเล่นใน TikTok
โอ้คนที่ห้า
ได้ยังอยู่ ลืมนับเจ้าของบ่
ที่ห้าไอ้ปั้นเป็นคนที่หก
ลืมนับเจ้าของบ่
โอ้มีลืมนับเจ้าของด้วย
ที่สาม
เออ
แม่ได้ที่สี่กัน
หกสิบแปด
หกเลย หกสิบสองหกสิบสาม
เอาบ่
เกิดศูนย์สี่
เออ น้องสาวน้องสาวลาเกิดศูนย์สาม เออซ้ำกันนั่งตลาดแม่น ศูนย์สี่มันแล้วศูนย์สี่ตลาด ผู้กลางเนี่ยจังศูนย์สาม ซ้ำนั่งหรอ นี่พวกนี่นี่เก่าเก่า
ขอบคุณนะคะ สำหรับ เครื่อง ลำดับที่
บ่หน่อยอะเด้อันนี้
ยี่สิบสอง นะคะ
สี่เจ็ดเจ็ด
ของ
บ่เก็บใส่บ่ปวดใส่อยู่ดีมีแฮง
โครงการนะคะ รวมพลัง
โอ้ยปวดขาอยู่
แบ่งปัน
วัน
ความดีนะคะ
ปวดขาอยู่
เจ็บหัวเข่า
คือกัน
ที่ ได้รับนะคะ
หัวเข่าอ่ะ
การติดตั้งนะคะเครื่องที่นี่นะคะตอนนี้ก็จะกำลังนะคะ
เข่าแล้วก็ แนวอื่นบ่เป็น เบาหวานความดันบ่มี
จะติดตั้งเครื่องนะคะ
ที่ปวดหัวเข่า
ไขมัน
ไขมันก็บ่มี
เดี๋ยวพบกัน
กินน้ำเด้อ
คลิปคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
กินน้ำเศร้าเศร้ามีไขมัน